พี่น้องคะ
จ้า
ได้ยินข่าว ลือดังไกลไปเลยดิฉันมาจากจังหวัดขอนแก่น ไปเรียนอยู่มหาลัยขอนแก่นก็ได้น้ำมากค่ะ
จ้า
ส้มตำป้าเสา
จ้า
รสเด็ดบอกคือร้านนะคะ
จ้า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 
แล้วก็ถามเขาอยู่ว่าแซ่บปะนี่นะมีคนว่าแซ่บปะนี่นะใส่ผงชูรสหลายบอถามผู้ซื้อเขาก็ว่า บ่ใส่หลายจักเทีย สังเกตตอนตำอยู่เห็นแซ่บๆนั่นก็บ่เห็นใส่พะนะ บ่ใส่อยู่ตอนตำใส่ในปลาแดก2 โลพุ่นเนาะ คันสิไปใส่ตอนตำก็ลกเบิดแล้วสุอันสุแนว นะคะ อันซื้อร้านตำบักหุ่งไม่ใช่เสาอยู่แต่ว่าไม่ใช่แหลมผันตำสันนี้
นี่ขาเดียวกัน
ลูกมือประจำตำแหน่งบ่
จ้าจ้า
เป็นเงินเดือนหลายปานใดล่ะค่ะ
ในมือละอิ่ม
ฮะ
ในมือละอิ่ม
ในมือละอิ่มอ๋อแล้วเลี้ยงแล้วง่ายอยู่นี่เบิด
แม่
เฮ็ดหลายอาชีพกับพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นอสม
จ้า
ตำบักหุ่งกับขาย
อ่ะ
อันนี้ ตำบักหุ่งกับขาย
เออ
อัน
เมียอบตก็เป็นโอ้เมียอบตเก่า
ให้ไปประกวดอันที่อย่างก็ว่ากัน
ไปประกวดนพงาบ นพหยัง
<laughs>
งาบอีหลี
งาบละงาบละ
นพมาศ
เออ
ประกวดเอามวลเอาห้าจะซื้อดอกพี่น้อง
จ้า
นะคะแม่ค่ะร้านทางโค้งบ้านสวายสอนี่เลยเป็นร้านตำบักหุ่งตำบักหุ่งร้านนี้แซ่บแซ่บบ่เห็นบ่ใส่ผงชูรสเนี่ยเห็นแต่ว่าลักใส่ บ่ พี่คนพี่น้องถามมาอยู่ว่าแซ่บปะนี่บ่เป็นใส่เป็นซ้อนพุ่นติบ่ใส่ฮอดนั่นจักเทีย บ่ใส่ซ้อนจักเทียมีแต่ซีซ้อน นี่พี่น้องแล้วพอดีนะคะ อันนี้ตำอะไรคะยายแหลม
ตำปลาแดกค่ะ
ตำปลาร้านะคะ
ข้าวเหนียวพร้อม
ราคา
35 บาทค่ะ
35 บาทค่ะแล้วก็มีแคบหมูมีขนมจีนต่างๆนานาพี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆค่ะ
จ้า จ้า จ้า
อันเห็นเหลี่ยมๆอยู่นี่ว่าเป็นกากเพชรได้ค่ะเป็นห้อยผงชูรสนะคะ
จ้า
เอาสิไปร้านต่อไป
จ้า
ร้านนี้สิเป็นร้าน ปลาสมก็จะมาขายร้านเขา นี่ไหมเจ้าของนี่มันนี่มันก็นะ นี่นะคะเจพอลลี่เจ้าของ
ยายไปตั้งคุณ ยาย เอาไปตั้งคุณแบบ
ปลาสม เพิ่นปลาอย่างคุณเจ
นี่เราตั้ง
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนส้ม
ปลาตะเพียนไร้ก้าง
ปลาตะเพียนไร้ก้างนะคะ
มาค่ะมา
ไม่ไร้ก้างอย่างเดียว ไร้ประโยชน์ด้วยกินเข้าไปให้มีประโยชน์ ว่าแมนมีประโยชน์ครบ นะคะแซ่บอีหลีแต่ท่านได้กินกับหูแล้วว่าแซ่บ
เขาบอกว่า กินปลาเติบใหญ่กินไข่แข็งแรง
กินปลาเติบใหญ่กินไข่แข็งแรงนะคะเด็กน้อยขวบนึงนี่กินเมื่อเกิน2
แมน
มื้อค่ะใหญ่ทันทีเลยค่ะ
<laughs> แมน
ใหญ่แบบไหน
ของเขาดีเนาะของเขาดี
ใหญ่แบบไหน
อ้าว
คุณบอย
เห็นว่าลูกค้ามาผสมเนี่ย
ลูกค้ามารับปลาสมแล้วนะคะไม่ได้ขายดีนะมาขายดีอีดีผลนั้นนะคะแล้วก็จะเป็นร้านน้ำพร้อม รถขายน้ำพร้อมนะคะน้ำคุณเวิร์ก มีปลาเผา
คุณครูค่
ปลาเผาปลาเผานี่ตัวละ100
ตาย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 
30
ตัวละ130แต่ว่าพี่น้องสิเห็นอยู่ถ้าลดให้เหลือตัวละ100เนี่ยแสดงว่าย่าง2 วันแล้วนะคะ
วันครึ่งวันครึ่ง
วันครึ่งวันครึ่งนะคะพี่น้องมาเบิ่งตัวใหญ่อีหลีค่ะแต่ว่าอาจสิบ่ใหญ่พอเจ้าของร้านปานใดดอก เจ้าของร้านนี่สิเต้งตึงก่อนจักหน่อยอยู่130 บาทนะคะปลาเผาเจ๊พรแล้วก็จะมีส้มปลาตะเพียนมีเมนูน้ำ ของเป้งชาเฟ่นะคะ ต่อมาค่ะ ยายน้อยลาบขมต้มแซ่บ ที่นี่อร่อยทุกอย่างพอนะ พี่น้องเห็นเดียมๆอยู่มองลาบว่าค่ะนี่มองก้อยว่าค่ะนี่ผงชูรสนะคะ ก็ว่าอยู่คือเห็นที่เป็นหน่อยมันมีหน่อยไปด้านมีที่ดูแทบบ่ได้แทบว่าแม่นอย่างนี้ซื้อผงชูรสมาเติม
ซื้อแต่ผงชูร ส
ซื้อผงชูรสมาเติมบ่ค่ะ มีอย่างเมนูอย่างเนี้ยค่ะยายน้อย
มีลาบมีต้มนี่แหละค่ะ
มีลาบสุกก้อยดิบแล้วก็มีต้มนะคะ
จ้าจ้า จ้า จ้า
ราคาเป็นกันเองราคา จักบาทแต่ละอย่าง
ก้อย70 ต้ม 60ราคากันเอง
ก้อย 70ต้ม60 นะคะ ราคากันเองกันเองกันเองอีหลีกับสิให้กินฟรีอยู่ค่ะ
จ้า
แต่ว่าบ่ได้เดี๋ยวต้นทุนแพงไหมค่ะสิขาดทุน นะคะยายน้อยเอาเปิดมองให้เบิ่งแน่ ยายน้อย นะคะกำลังฝนอ่อๆอยู่เลยเอาไปเบิ่งด้านในนะคะ โอ้ หอมอีหลี อันนี้ต้มยายน้อยนะคะ นี่กินก้อยได้ยายน้อย
ฮะ
มีก้อยบ่
ก้อยหมด
ก้อยเบิดบ่โอ้ยว่าสิมาจิ้มก้อยบ่
มาสากับเบิดตัว
โอ้ย แล้วก็ท่านนี้ก็สิเป็นร้านน้ำของ เจ๊ตาเจ้าของตลาดนะคะ แต่ว่าเจ้าของตลาดก็อยู่แล้ว นะคะ จะเป็นเมนูน้ำโคกน้ำหยัง อันนี้สิเป็นน้ำสำเร็จรูป น้ำโคกน้ำหยังก็สิเป็นน้ำส้มเป็นร้านเจพรนะคะ ตอนนี้ ร้านนั้นกำลัง ตำส้มตำให้ ลูกค้าอยู่นะคะ
ตำแล้วบ่ค่ะ
พี่น้องขาผ่านไปผ่านมาทาง ถนนเส้นสวายสอตูมใหญ่นะคะเป็นในพื้นที่นี่ก็สิเป็นตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ผ่านไปผ่านมานี่ก็แวะได้อยู่หม่อง ทางโค้งเลยค่ะป้ายบ้านสวายสอนะคะ
ราคาเป็นกันเองค่ะ
เป็นกันเองค่ะ
ขายแตงโม
แต่แตงโม
แตงโมแตงโม
แตงโม แตงโมแตงโม
โอ้มีแตงโมพร้อม
แตงโมความกิน
ใหญ่ๆโตโต
แตงโมพร้อม
ของข้าวของหวานต้องกินแตงโม
แตงโม แตงโมนะ
อันนี้ลูกละ15 บาท
จ้า
สองลูก
จ้า
40เอาขึ้นจ้า
จ้าจ้า
สองลูกก็30จนเนาะ
จ้า
มาเบื้องด้านหน้าค่ะ
นั่นมาละ
นี่นะคะ
แตงโมเอากี่ลูกคะ
แตงโม อ้าวไม่ได้ว่าสิซื้อจักเทียเอง
เดี๋ยวจะว่านะ
โอ้ย
แตงโมค่ะแตงโม
เอาแอบซื้อเนาะเอา เห
เมา
มาทุลูกเลย
จ้า ขอบคุณค่ะที่อุดหนุนยายเสาแตงโม
โอ้ยแม่ค้าจะเป็นบ่เนียนหายเนาะ
บ่เนียนเถอะ ค่ะบ่เนียนเลยบ่
เอาจงไว้ผู้อื่นมาซื้อค่ะผ่านไปผ่านมานะคะผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนพี่น้องนะคะวิสาหกิจชุมชนขนาดย่อมค่ะ
จ้า
บ้านสวยสอ เอาคันพี่มีพี่น้องอยากมาเปิดแผงขายข้างๆอีกได้บ่คะนี่
ได้
ได้จะติดต่อเจตาเจ้าของตลาดหรือติดต่อแม่ค้าทั้งนี้ได้เลยเด้อพี่น้องค่ะพี่น้อง
จ้า
มาสั่ง รายได้ให้กับชุมชนเงินบ่รั่วไหลใครเนี่ยก็ซื้อเลขเสียถิ่มอยู่ค่ะ